สวัสดีครับ ราชันปัตภีราชินีที่ดินทุกท่าน ที่ได้เข้ามาชมใน Channel ช็อปอสังหาทั่วไทยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่ดินแปลงไหนในประเทศไทย มาติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ แต่จะ move on มาที่ตำบลไทยสามัคคีครับ ก็ยังอยู่ในบรรยากาศของโอโซนที่ดีที่สุดนะครับในประเทศก็ว่าได้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าที่ดินแปลงนี้จะเป็นยังไง สำหรับการเดินทางนะครับจากถนน4เลนมุ่งเข้าสู่ตำบลไทยสามัคคีนะครับ ซึ่งบรรยากาศล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ ที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้านั้นก็คือเขาสลัดได ซึ่งบนเขานี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่จะได้เห็น top view ของเมืองวังน้ำเขียว ซึ่งสวยมากๆเลยนะครับ เราก็จะเห็นความพร้อมในเรื่องของถนนและก็ไฟฟ้านะครับ รวมไปถึงการประปาที่อยู่ในแปลงที่ดินด้วยนะครับ เข้ามาสู่แปลงที่ดินนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นบ้านทางด้านขวามือนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่มีเนื้อที่ประมาณ 100 ตารางเมตรนะครับ บนที่ดินเนื้อที่ 5 ไร่กับอีก 1 งานนะครับ ทราบเนื้อที่กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความยาวกันเลยดีกว่านะครับ ว่าแต่ละด้านยาวเท่าไหร่ ทิศตะวันออกครับยาว 50 เมตร ทิศเหนือยาว 175 เมตร ทิศตะวันตกยาว 35 เมตร และทิศใต้ยาว 190 เมตรครับ และนี่เป็นการวัดระยะคร่าวๆนะครับ ผ่าน Google Map เท่านั้นนะครับ ถ้าหากเราไปรังวัดใหม่นะครับ ก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้างนะก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เราไปดูสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในพื้นที่กันนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับก็มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านประมาณ 100 ตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมด 6 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มี 1 ห้องครัว รวมไปถึงห้องนั่งเล่นอีก 1 ห้องนะครับ ซึ่งเป็นห้องโถงใหญ่ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่รีวิวบ้านไม่ครบทุกส่วนนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงรีโนเวทบ้านนะครับ ซึ่งทางเจ้าของไม่สะดวกให้เราได้ถ่ายทำนะครับ เพราะจะมีอุปกรณ์ช่างที่อยู่ในห้องนะครับ ซึ่งผมก็เก็บบรรยากาศมาได้แค่ 2 ห้องเท่าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ สำหรับตำบลไทยสามัคคีนะครับ แบ่งการปกครองออกเป็น 11 หมู่บ้านนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในหมู่บ้านบุไซนะครับ ลักษณะภูมิอากาศเนี่ยก็มีลักษณะอากาศเย็นตลอดทั้งปีนะครับ โดยเฉพาะฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวเย็น ปกคลุมไปด้วยทะเลหมอกอันสวยงามนะครับ รวมไปทั้งมีน้ำฝนชุก โดยมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,300 มิลลิเมตรต่อปีเลยนะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเล 400 ถึง 700 เมตรนะครับทำให้อากาศบริสุทธิ์เย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับ และได้ชื่อว่าเป็นโอโซนอันดับ 7 ของโลกนะครับ สามารถที่จะทำเกษตรเชิงท่องเที่ยวได้ หรือทำที่พัก เป็นแคมปิ้งนะครับในการมาท่องเที่ยวในฤดูหนาว เพราะพื้นที่ดินแปลงนี้นะครับได้ปรับพื้นที่นะครับเป็น 3 ระดับนะครับ จากบนลงล่างไล่ระดับลงเป็นชั้นไปจนถึงบ่อน้ำด้านหลังนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศและสถานที่ท่องเที่ยวมากมายในตำบลไทยสามัคคีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ที่ตั้งแคมปิ้งและชมวิวผาเก็บตะวันนะครับ พุทธอุทยานวังน้ำเขียวหรือคำชะโนด 2 นั่นเองนะครับ โรงคั่วกาแฟครับ วัดบุไผ่นะครับ หรือวัดบ้านไร่ 2 ผารักสลักใดนะครับ เป็นจุดชมวิวและแคมปิ้งครับ ตลาดไทยสามัคคีนะครับ ซึ่งเป็นตลาดนัดของเกษตรกรนะครับ ที่นำผลผลิตมาขาย ยังมีอีกหลากหลายสถานที่นะครับ ที่ผมยังไม่ได้เอ่ย สำหรับใครที่ดูแล้วสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ 063-245-6991 นะครับ หรือแอดไลน์ ID มาที่ Shop Estate นะครับ ขายทั้งหมดเลยนะครับ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวม 4 ล้านบาทนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นที่แปลงไหน จังหวัดอะไรฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ